สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่ผมเนี่ยครับกับช่องอะไรวะเนี่ยช่องตัวเองจำไม่ได้เลยนะฮะเอาเป็นว่า เรามาอยู่กับ เกม Seven Knights นะครับผมเป็นเกมที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะครับ Seven Knights Re:Birth นั่นเองนะครับผม วันนี้ผมจะมาสุ่มกาชาหาแทโอนมาดูว่าจะได้แทโอหรือเปล่านะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปหาแทโอนะครับผม แล้วก็ ไปดูจดหมายก่อนนะครับว่าเราพร้อมเปิดหรือเปล่านี่ครับเรียบร้อยรับมานะครับ150ใบพร้อมอิ่มๆนะครับผมแล้วไปที่ กระเป๋ากันก่อนนะว่ามีอะไรมั่งนะครับโอ้มี ผมรับของนะแป๊บนึงนะฮะอันนี้ก็เปิดไปนะครับผมเกมนี้เพิ่งเปิดใหม่นะครับสำหรับใครที่อยากเล่นก็อย่าลืมเล่นด้วยนะฮะอะไรวะเนี่ยนะครับไปเลยดูว่าจะได้แทโอหรือเปล่านะครับ <laughs> ผมมีอยู่ตัวหนึ่งแล้วครับตอนนี้แทโอนะครับผม ก็มีแต่ยังไม่ได้ปั้นนะครับแต่ว่าพร้อมปั้นอยู่แล้วนะครับผมดูว่า เราจะได้ C2 หรือเปล่านะครับจะได้หรือเปล่าไม่รู้เลยนะครับผมก็มีหลายตัวต้องลองไปเปิดดูนะครับอันนี้ผมก็ล่อการันตีไปแล้วนะครับ <laughs> แต่มาดูคราวนี้ดีกว่ามาเปิดอันนี้ลิสต์ที่ต้องการนะผมว่าอ่ะเราแต่ผมอยากได้โคอีกตัวนะครับผมไม่เป็นไรเราเทลมาอีกตัวก็ได้บ้านะครับ ผมอยากทำทีมแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะทีมเดทด้วยนะครับแต่ผมไม่ได้คิดสักทีนะอันนี้ก็มาอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับผม มา ไปดีกว่านะครับ พร้อมลุย 3 2 1 ไปอีโซ่โป้ง อันนี้ครับเปิดนี้ไปก่อนนะครับ หาเพลงที่มันแบบเพลงเฟี้ยวๆมีเพลงอะไรเฟี้ยวๆ เฮ้ย Seven Knights แต่เปิดนารูโตะ ไปโดนติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าครับไม่รู้นะครับมาแล้วเปิดมาอันแรกครับ ปึ๊บแสงนี้คือปกตินะครับผม ไม่มีอะไรนะแต่ถ้ามันมีแบบว่าพื้นหลังม่วงๆคือได้นะครับโอเคตัวแรกมาแล้วครับเฮ้ยตัวนี้ดีนะครับเฟิ่งเหยียนเป็นตัว กันแช่น้ำแข็งด้วยนะครับผมก็คือดีแล้วก็มี damage ในตัวด้วยนะครับโอเคครับโอเซล่าโอเคโอเคขอบคุณมาก ไม่มีอะไรดีเลยตู้นี้นะครับมา ตู้เทโอครับ rate drop 0.5% แล้วกูเปิดไปเป็นร้อยแล้วยังไม่ได้เลยนะครับดูว่าจะได้หรือเปล่าหรือจะหลุด rate กันนะครับไป ตัวแรกของเราปั๊บ จบเลยจบ เงี้ยมันต้องได้กันบ้างนะฮะมาตู้แรกของเราครับสำหรับตู้เทโอ จะได้หรือเปล่ายังไม่รู้เนี่ยอ่ะมา ปึ๊บปึ๊บกรอบทอง มากรอบทองแล้วไม่ม่วงอีกแล้วโอเคนี้ข้ามไปได้เลยนะครับน่าจะไม่ได้นะครับเพราะไม่มีอะไรนะครับ เปิดกันเร็วๆอย่างรวดเร็วโอ้โหไม่ได้เฮียอะไรเลยนะครับไปอันที่2ครับอย่างรวดเร็วเลยอีก30โลก็จะการันตีนะครับตัวระดับพิเศษแต่ ไม่ได้บอกโอ้โห อันนี้เกลือชิบหายนะครับก็ต้องมีการออกเข้าเกมใหม่นิดนึงนะฮะไม่ใช่นะ มาปั๊บปั๊บปั๊บ ต้องมากดที่เทโอหรือไงโอเคไปแล้วปึ๊บมันเร็วมากเลยอะ โอ้โห ตั๋วไปเร็วมาก ยังไม่ทำอะไรเลย เมื่อกี้ก็เกลือ ไม่มีแบบ ตัวทอง ไอ้ไม่มีแบบว่า เฮ้ย นี่น่าจะได้นะครับ นี่มาแล้วนะครับผม มาแล้ว รอบนี้เพราะว่ามันการันตีหรือเปล่า ขอเยอะๆ ขอแบบตัวลุงเยอะๆ โอ้โห มา2อัน ว้าว ดูดิ จะได้เปล่านะครับ มาเซมเปอร์ มาอุ้ย อันนี้ดีนะ วิตอเรียนะครับ เอาไปลง ไฮดราได้นะครับ แนะนำเลยนะครับ ทุกตัวใช้ได้หมดยกเว้นไอ้พวกไอ้ไฮกินอะไรเงี้ย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เฮ้ย โคอี้ก็ดีนะ เอาไปลงแสงนั่นเองนะครับ แค่นี้แหละ <laughs> โอเค ตัวแรก ตัวอะไร ออนฮาซิมดี นี่ครับ มาแล้ว แทโอ ตัวแรกของเราครับ นี่ ก็เขียนเป็นลายลักษณ์อักษรอย่างนี้เลย นี่ครับ แทโอ <laughs> มาแล้ว ตัวที่2อ่ะ เฮ้ย แทโอ 2ตัว โอ้โห สุด สุด โห ถือว่าคุ้มค่า คุ้มทุน แทโอ มาแล้ว พิกอัพ 50% ว่าต้องมีการรีก่อน เดี๋ยวนะเข้าไปใหม่ครับ ตอนนี้เราเหลือทั้งหมด 120 ใบ โอ้โห ถือว่าคุ้มกำไร คุ้มทุน แต่ผมกดต่อ ผมเริ่มรู้สึกแล้ว มันจะเป็นยังไงเวลาได้นะครับ โอ้โห มาแล้ว แอร์เทโอ มาอย่างเฟี้ยว เฮ้ย อันนี้น่าจะมาอีกแล้วเนี่ย เฮ้ย มาอีกแล้วเปล่านะครับ ไม่มาอีก เฮ้ย มาอีก โอ้โห ว้าว มารัวๆเลย เนี่ยกำลังแตกได้ไงครับ ได้กี่ใบ ขอเยอะๆ ขอเยอะๆ โอ้โห ใบเดียวครับ ได้ตัวอะไร โอ้ แทโอมาอีกตัวนะ โอ้มารัวๆเลย เฮ้ย สุดยอด โอ้โห เหี้ยแล้วมาอีกแน่นอนนะครับ ประกอบปั๊บ อ้าว นี่ไม่ได้นะครับ ผมเริ่มรู้แล้ว มันจะมีแสงแบบไฟช็อตข้างๆการ์ดอ่ะ มันจะมาอยู่นะครับ แต่นี่ไม่มาแล้ว ไม่มีแล้ว คือกูเกลือแล้ว ไม่น่าออกเข้าใหม่ครับ เป็นสูตรนี่ แล้วกดเรียกเข้าไป แล้วก็ไป แก้ขัดอันนี้สักหน่อยไหม ไม่เป็นไรครับ อันนี้ดีกว่า
ขอให้โชคดีนะ
โห ตอนนี้แทโอมาทั้งหมด3ตัวนะครับ จะได้ซีอะไรกันนะ กูจะได้ซีอะไรปะ คุ้มหรือเปล่า ปั๊บ เฮ้ย มาอีกแล้ว มาอีกแล้วครับ อ้าว ไม่มา ไม่มา เอ้า ไม่ใช่เหรอวะ เอ้า ผมนึกว่าใช่อ่ะ ผมเห็นแบบมันมีเหมือนไฟฟ้าช็อตตรงเนี้ย ไม่ใช่อ่ะ นึกว่าใช่ ไม่ใช่นะ โอ้ยเหี้ยดูยากจริงๆ เหลือ 90 ใบแล้วเร็วมาก กูยังไม่ทำอะไรเลย นะครับผม ไม่เป็นไร เราก็จะเปิดอันนี้ครับ เปิดต่อปั๊บ ขอให้ฝันเป็นจริง โคยี่ มา ขอแทโออีก ได้ไหม ขอแทโอ ปั๊บ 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 โอ้โห มันไม่ลุ้งเลยอ่ะ มันหมดยุคแล้วเหรอ จูพี่มาก็ดีนะครับ อยากเปิดอันนี้ว่ะ โหยี่เอา ตัวลุงมาตัว ที มันช็อตดิช็อตช็อตโอ้ โหกากอีกโอ้โหเละละเละละ เปลี่ยนเพลงครับเปลี่ยนเพลงเอาเพลงใหม่เพลงใหม่ โอ้กูจะติดลิขสิทธิ์อันนี้น่าจะติดลิขสิทธิ์นะฮะเปลี่ยนเพลงโดยด่วน โอ้มีแต่เพลงติดลิขสิทธิ์ เพลงไหนดีครับเพลงที่ดี ไม่มีเลยไม่มีเพลงไหนที่มันจะไม่ติดลิขสิทธิ์คือเอาติดให้ได้ทุกอัน เป็นเพลงลุ้นๆเลย แป๊บนึงนะครับหาเพลงก่อนเร็วๆเลยมาว่านี้แหละจังหวะนี้เหลือ 70ใบ
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่า
รอบที่เท่าไหร่แล้วโคอี้แบบเรื่องที่ดีๆมันเป็นยังไงเฮ้ยอันนี้น่าจะได้นะครับโอ้ยมันมีแสงแบบ แปลกๆคีโมงั้นแหละให้มาเชื่อผมเยอะ โอ้เห็นไหม โอ้โห เริ่มเกลือแล้วไง เริ่มเกลือแล้วไง โอ้ยอีก50ก็การันตี ไม่เอาไหม
ขอให้ฝันเป็นจริง
ไม่เอาได้ไหม 50อ่ะอีก 50ไม่เอาได้ไหม มันมาก่อนขอมาก่อน จัดไปครับโคยี่ครับ คอนเทนต์ในวันนี้กูได้ไหมมารอบเดียวแล้วไม่มากันอีกเลย พวกเวน เอ้ย โหเยอะครับเยอะอันนี้ โหแต่ก็คือได้ขี้กากขี้เกลือ
ขอให้โชคดีนะ
ขอให้โชคดีนะ เนี่ย เออ มา ได้โปรดอะ ยิงเลเซอร์เออโอ้ย โอ้โหมันเกลือวะ มันเริ่มหมดสต็อกอ่ะ หมดสต็อกก่อน โอ้โหแม่งหมดเร็วมากกูยังไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
ยินดีต้อนรับ ขอให้ฝันเป็นจริง
ขอให้ฝันเป็นจริงครับ แต่ว่าฝันจะเป็นจริงหรือเปล่า ต้องลุ้นกันตรงนี้ เออ โอ้โหไม่เอาเลยเลยอ่ะ เนี่ย ได้โปรด โอ้ โอ้ ไปเร็วมาก เหลืออีกโอ้มันการันตีอีกแล้ว ไอ้เหี้ยไม่เคยได้สัตว์การันตีรอบนี้จะได้เปล่า
ขอให้โชคดีนะ
ขอให้มันออกมากกว่าหนึ่งตัว นี่แหละที่มันจะดี มากกว่าหนึ่งตัวคือดีคือกดไลค์โอเคไหม ปั๊บปั๊บน่ะตอนยิงเลเซอร์ อันนี้น่าจะได้น้อย โอ้โห ตัวอะไร โอ้ โอ้ ดีน่าจัง โอ้โหเฮีย ได้ดีน่าอีกตัว โอ้โหไม่มาแล้วหมดแล้วครับหมดแล้ว หมดแล้วครับ ก็ได้แทโอไปทั้งหมด3ตัวนะครับผม ถือว่าคุ้มไหม ใครว่าไงคุ้มหรือเปล่าครับ ดูครับ แต่ว่านะผมไปเก็บเวลก่อนนะครับ ก็จะได้ คุณคิดว่าคุ้มหรือเปล่าครับ สิ่งที่มาทำอย่างนี้ แต่ว่า เหลือแพ็คนี้นะครับ โอเค ยังไงคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน คุณคิดว่าผมได้เทลขนาดนี้คุ้มไหมกับ 150 ใบ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ งั้นคลิปนี้ก็เจอกันนะครับผม โอเค บ๊ายบาย สำหรับใครที่อยากจะให้สอนวิธีลงอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีครับ คลิปแรกสำหรับปี 2001 ล้านหรือเปล่า